สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ คลิปนี้พาชมกุหลาบหนูพวงสวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ กุหลาบหนูพวง เป็นกุหลาบที่มีความสูงไม่มากนัก ห้าสิบหกสิบ เซนติเมตร ออกดอกตลอดปีเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ วิธีดูแลให้เขาออกดอกตลอดปีก็คือเวลาที่ดอกเขาหมดอายุร่วง ก็ตัดแต่งกิ่ง กิ่งไหนที่แก่แล้วก็ตัดออกไปเลย เขาก็จะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะออกดอกเป็นพวงเป็นพวง แค่ไม่ลืมว่าเวลาเขาหมดอายุนี่สักพักก็จะก็จะโรยนะคะ แต่ว่านานนะคะ เวลาเขาออกดอกกว่าจะใช้กว่าจะบาน กว่าจะโรย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่ดอกเขาโรยออกไปเลย แล้วก็กิ่งไหนที่มีอายุมากก็ตัดออกไป นี่ต้นนี้อายุหลายปีแล้วนะคะ ก็ยังออกดอกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อกิ่งไหนที่เขาโรยตัดออกไป เขาก็จะแตกกิ่งใหม่ ส่วนกิ่งที่ตัดออกไปก่อนหน้านี้ก็จะทยอยแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา ก็จะเวียนสลับออกดอกกันอยู่อย่างนี้ทั้งปี แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ กุหลาบหนูพวง กุหลาบแทบทุกสายพันธุ์ ชอบแดดจัด อยู่ในแดดเต็มวัน เขาถึงจะออกดอกให้เราได้เชยชมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าอยู่ในที่ร่มหรือร่มลำไรหรือแดดไม่ถึง แสงแดดไม่พอ เขาก็จะออกแต่ใบไม่ออกดอก ส่วนส่วนว่าที่อยากให้เขามีดอกอุดมดอกใหญ่สมบูรณ์ ถ้าเขาแตกกิ่งมาแล้วกิ่งดูไม่สมบูรณ์ดูผอม ก็เด็ดออกไปเลยค่ะ เด็ดออกไปเพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่ <coughs> ขออภัยนะคะ เพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่ยอดใหม่ที่สมบูรณ์ออกมา แล้วก็วัสดุปลูกเป็นวัสดุที่ระบายน้ำได้ดี เพราะถ้าน้ำขังเขาก็จะเป็นโรครากเน่าได้ แล้วก็มันใส่ถ่านถ่านหุงต้มสีดำนะคะเพื่อนๆคะทุบๆๆผสมลงไปกับดิน แล้วก็การให้ปุ๋ย ปุ๋ยซื้อตามร้านเกษตร ที่เป็นปุ๋ยสูตรบำรุงดอก จะมีขายแล้วก็มีข้อบ่งชี้ ข้อบ่งใช้ ว่าใช้ทุกเดือนหนึ่งใช้กี่ครั้ง แต่ละยี่ห้อก็คล้ายคลึงกัน เพื่อนๆลองดูนะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยเม็ดละลายช้า ตามร้านขาย ร้านเกษตรทั่วไป กุหลาบหนู ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง ต้อนกิ่ง หรือว่าติดตา ได้หมดค่ะ แต่วิธีการที่ทำให้เขาออกดอกให้ได้เชยชมตลอดปีก็คือเมื่อเขาโรยแล้วก็ตัดกิ่ง ดูแลแบบนี้ก็จะได้กุหลาบหนู พวงสวยๆเนี่ยค่ะ ตัดกิ่งแบบนี้เลย ตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกดอกออกมา แตกยอดใหม่ออกมา แล้วก็ออกดอกสวยๆเป็นพวงเป็นพวง ให้ได้เชยชมตลอดปี สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ